อยากไปก็คือต้องได้ไป
เราจะมากินอาหารใต้กันเลย
ไม่เห็นเหม็นเลย อร่อยจะตาย สวัสดีค่ะ แฟนคลับ JIB ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมินนี่ว่าง ก็เลยอยากจะไปเที่ยวทะเล และจะพาทุกคนในช่อง JIB เนี่ยไปเที่ยวทะเลด้วยกัน แต่ว่าไม่ไปทะเลใกล้บ้านแบบว่าพัทยาชลบุรีหรืออะไรอย่างนี้นะ แต่เราจะพาทุกคนไปเที่ยวทะเลอันดามัน ได้ทั้งไปดูทะเลสวยๆ แล้วก็ได้ทั้งไปกินอาหารด้วย ตอนนี้นะคะเราจองตั๋วเรียบร้อยแล้วนี่ ไปกับ Air Asia นะคะ นี่เครื่องบินอยู่นี่ เราจองด้วยความรวดเร็วและว่องไว อยากไปก็คือต้องได้ไป ดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปกันเลย ไปขึ้นเครื่องกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะไปลงที่ภูเก็ต แล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะไปต่อรถเพื่อไปพังงา แต่ว่าเวลาที่เราขึ้นเครื่องบินมาแล้วเนี่ย สิ่งที่ทุกคนทำรวมถึงตัวมินนี่ด้วยก็คือการนอนหลับ แล้วก็จะชอบฟังเพลงเวลาแบบว่าดูธรรมชาติดูก้อนเมฆเลยชอบมากเลยอ่ะมันสวยมาก เป็นคนที่ชอบนั่งเครื่องบินเพราะว่าอยากดูก้อนเมฆแค่นั้นเลย ซึ่งวันนี้นะคะมินนี่ก็พก item เด็ดมา เพราะว่ามินนี่จะมาฟังเพลง วันนี้มินนี่ก็เลยพกไอ้นี่มาทุกคน เป็นหูฟัง wireless ของ Yamaha มันสามารถชาร์จครั้งหนึ่งอ่ะใช้ได้นานสูงสุดถึง 30 ชั่วโมงทุกคน นี่พกมาอาทิตย์หนึ่งแล้วอ่ะแบตยังไม่หมดเลย สุดยอดมาก จะว่าไปเนี่ยดีไซน์เขาก็น่ารักเล็กกระทัดรัดสวยด้วย แล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องแบบคุณภาพเสียงหรืออะไรเนี่ยคือขึ้นชื่อว่ายามาฮ่าแน่นอนว่าเสียงเขาดีแน่นอน ตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ดีมาก คือหลับสบายมาก ฟังเพลงดังก้องในหัวเลย และที่สำคัญนะทุกคนในตัวหูฟังเขาอ่ะมีที่เพิ่มเสียงลดเสียงในหูแต่ละข้างด้วย เดี๋ยวขอตัวไปฟังเพลงก่อนนะคะ ไม่ไหวแล้วตาปือมากง่วง ไปฟังเพลงกัน ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินภูเก็ตแล้วนะคะ เพิ่งตื่นหลับตลอดการเดินทางเลย เดินทางไปพังงากันเลยค่ะ โดยเราเช่ารถไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหารถที่เช่าไว้เลย ไป ทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดพังงาแล้ว แต่ก่อนที่เราจะแบบว่าไปหาร้านอาหารอร่อยๆ ที่ถ่ายรูปสวยๆ ทะเลสวยๆ เนี่ย เราจะมาแวะ JB สาขาใหม่ที่พังงานั่นเอง เขาเพิ่งมาเปิดใหม่เลยนะคะทุกคน ก็สำหรับชาวพังงาเนี่ย ใครที่ชอบซื้อสินค้า JB หรือว่าสนใจสินค้า IT ต่างๆ เนี่ย ก็สามารถแวะมาดูสินค้าก่อนได้มีครบครันจริงๆนะคะ เรื่อง IT นอกจากแบบว่าจะมีอุปกรณ์คอมแล้วสามารถมาลง Windows หรือว่าปรึกษาสอบถามได้ด้วยนะทุกคน ซึ่งบรรยากาศร้านของเขาเนี่ยล้อมไปด้วยแบบว่าวิวภูเขาคือสวยมากดูอย่างข้างหลัง
สวยมากวิวสวยมากและนี่ฝนเพิ่งตกก็คือแบบว่าจะมีหมอกลงเล็กๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันนิดนึงดีกว่าค่ะไป ตอนนี้นะคะเราหิวมาก เราก็เลยมาแวะที่ร้านอาหารนะคะ ชื่อว่าท่านุ่นซีฟู้ดนั่นเอง อยู่ตรงสะพานสารสินนะคะ ร้านนี้บรรยากาศดีมาก เป็นริมอ่าวนะคะ คือสวยมาก แดดดีมาก แต่วันนี้เราจะมากินอาหารใต้กันเลย เราสั่งมาวันนี้ 4 อย่างนะคะ อันแรกก็จะเป็น แกงส้มยอดมะพร้าวอ่อน ซึ่งเขาบอกว่าเป็นปลากระพง แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นผัดสามเหม็นไม่กินสตอด้วย แต่ว่ามาถึงใต้ทั้งทีเราก็ต้องลอง ไม่ลองก็ไม่ถึงหรือเปล่า นี่ต่อไปเป็นปลาทรายทอดขมิ้น จริงๆไม่ว่าจะไปกินซีฟู้ดที่ไหนอะหอยนางรมต้องสั่งอะมาดูว่าจะเด็ดแค่ไหน เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่า อย่างแรกเรียงตามนี้เลยละกัน ลองชิมอันนี้ เนื้อปลาน่ากินมากเลยนี่ทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่า น่าจะเผ็ดน่าดูชิม เฮ้ยอันนี้อร่อย แล้วก็มีความแบบ เปรี้ยวนิดๆ เดี๋ยวลองชิมยอดมะพร้าวก่อน นี่แค่อย่างเดียวข้าวหมดไปครึ่งนึงแล้วนะ อย่างที่สองเป็นอันนี้เป็นผัดสามเหม็น เขาก็จะมีสตอ แล้วก็มีเครื่องเคียงต่างๆนะคะ อันนี้เป็นกุ้ง มีใส่วุ้นเส้นด้วย เดี๋ยวขอลองชิมก่อน ไม่เห็นเหม็นเลย อร่อยจะตาย ตอนแรกก็เฉยๆ ไม่เผ็ด แบบอร่อย ไม่เผ็ดเลย แต่พอกินไป กินเริ่มออกแล้ว แต่อร่อย แต่อร่อย อารมณ์ผัดวุ้นเส้น ใส่สตอ ใส่เครื่องเคียงต่างๆ อันนี้อร่อย อร่อย ไป เราไปอย่างที่3กันเลย อันนี้คือปลาทรายทอดค่ะ เหมือนอารมณ์ทอดกระเทียมแล้วกินได้ทั้งตัวเลยอะ ส่วนผสมหลักของอาหารใต้อะ ก็คือเขาจะใส่ขมิ้น ซึ่งอันเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็น signature ของอาหารใต้เลย นั่นก็คือปลาทราย หาได้แค่ที่ใต้ ใช่หรือเปล่า <laughs> อันนี้ไม่ ลองกินแบบ อร่อยเว้ยเนื้ออร่อยมาก มีความหอมกระเทียม แล้วก็หอมขมิ้นด้วย กินได้ทั้งก้างเลยทุกคน ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อย ปิดท้ายด้วยหอยนางรมกันนะคะ นี่ เขาใส่กันแค่นี้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ยกโซนเหรอ หอยนางรมคือดีมาก ดีแบบ สดมาก เพิ่งเคยกินกับมะนาว ไม่เคยกินเลยจริงๆ ปกติจะกินแค่พริกเผาแล้วก็ น้ำจิ้มซีฟู้ด แต่อันนี้คือแบบ อร่อยอะ อร่อยทุกอย่างเลย และแถมหอยอันนี้นะคะ ก็คือ 5 ตัว 210 บาทเท่านั้นเอง ถูกมากๆ ทุกคน ใครแบบว่าแวะมาที่พังงาก็อย่าลืมมาทานที่ร้านท่านุ่นซีฟู้ดค่ะ เฮ้ย
มาตรงสะพานสารสินนะครับผม
ค่ะนี่ทางร้านเขาให้ฟรีมาทุกคนเป็นปลาเหล็กโคน ซึ่งเป็นปลาท้องถิ่นของที่นี่ แสดงว่าหาที่ไหนไม่ได้จากที่อื่น เดี๋ยวเรามาชิมกัน อร่อย กรอบ หอม อันนี้คืออร่อยมาก ถ้าจะให้คะแนนจะให้เป็นแบบที่หนึ่งร่วมเลยก็คือเป็นปลาทรายทอดขมิ้นนะคะ กับปลาเหล็กโคน เพราะว่ารู้สึกว่ามันมีความกรอบ และอันนี้จะแบบหอมขมิ้นมากๆ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหมือน feel แบบ snack ได้ด้วยอะอะไรอย่างเงี้ย มันอร่อย นี่ให้ที่หนึ่งร่วมกัน แวะมาที่ร้านท่านุ่นซีฟู้ดได้นะคะ อยู่ตรงสะพานสารสินนั่นเอง เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่หาดเขาปิหลาย ซึ่งน้ำทะเลใสมาก แบบใสสวยมาก และหาดนี่คือสะอาดมากเลยค่ะ ทุกคนมีปูวิ่งเต็มไปหมดเลยธรรมชาติมากๆ ซึ่งหาดเขาปีหลายนะคะ ก็คืออยู่ไม่ไกลจากภูเก็ตเลยเดินทางแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น และแถมหาดนี่คือสามารถเดินไปสุดนู่นเลย น้ำใสโขดหินสวย มีเรือจอดวิวสวย สามารถมาขอพี่ๆเขาถ่ายรูปได้ด้วยนะ พี่เขาใจดีมากๆเลย งั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะคะ ทุกคนวันนี้เหนื่อยมาก one day trip ที่ทั้งสนุกแบบสนุกก็สนุกมากๆ แต่ก็เหนื่อยมากๆ เช่นกันนะคะ ก็ตอนนี้อยู่ที่สนามบินแล้วกำลังจะกลับกรุงเทพแล้ว เกือบตกเครื่องด้วยมัวแต่ถ่ายรูปไม่ยอมดูเวลานะคะ ยังไงก็สำหรับทริปมาเที่ยวพังงาครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตของมินนี่เลยนะ ก็สนุกมากๆ ได้เห็นแบบว่าทะเลสวยๆ ได้กินอาหารอร่อยๆ และแถมได้ไปดูสาขาใหม่ของ JB ที่พังงาอีกด้วยนะคะ ก็อย่าลืมฝากร้าน JB สาขาพังงาไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไว้เท่านี้ละกัน ถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ หรือว่าใครเนี่ยอยากให้มินนี่ไปเที่ยวที่ไหนอีก one day trip แบบไหนทรหดกว่านี้หรืออะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวกลับกรุงเทพกันนะคะ บ๊ายบาย